สวัสดีจ้า เบิ่ง สิ้นสุดที่โรงพยาบาลจริงๆ มาแต่มื้อเช้านี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ยากเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมันนี่นี่ได้นอนโรงพยาบาลเด้อค่ะพี่น้องขานี่นี่ได้นอนโรงพยาบาล สวัสดีค่ะ สู้ไหม ไหวไหม หมอใส่อะไรให้คะ
น้ำเกลือ
อืม
เขียวสวยสวย
หมอใส่น้ำเกลือ หนูนอนโรงพยาบาลจ้าบอกป้าปานานา หมอ ให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ เอ่อกินยา กินยาโรคของเพิ่นแหละแล้วก็ ให้ยาฆ่าเชื้อพร้อมแล้วก็ให้น้ำเกลือ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่กินข้าวแหมพี่น้องนะเพิ่นกินจั่งซี้ ข้าวนมบ่เอาเลย ออกไปพู้นละนมจั่งซี้ เมื่อเช้านี้หมอตรวจอ่าโควิดบ่มีตรวจไข้หวัดใหญ่บ่มีแต่ว่าอั่นเพิ่นสั่งอั่น เพิ่นสั่งขี้มูกออกอะแหมมีแต่เป็นเลือดเป็นเลือด บ่มีขี้มูกเด้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นเลือดน่ะ สั่งออกมามีแต่เลือด นี่หมอก็เลยอั่นวัดไข้ได้สามสิบแปดจุดเจ็ดพู้นล่ะพี่น้องไข้นี่นี่ บัดทีนี้เอามันเอาเข้าห้องมาแล้วมาวัดอีกได้อ่าสามสิบแปดจุดหนึ่งเซ็ตโตเซ็ตหยังกินยาแล้วน่ะ ลงเหลือสามสิบแปดจุดหนึ่งนี่อันนี้ยังบ่ไข้ขึ้นอีกเนี่ย ถ้าเบิ่งพอเบิดสี่ชั่วโมงแล้วก็ ขึ้น พอสี่ชั่วโมง เบิดฤทธิ์ยาก็ขึ้นพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ ตอนนี้ตอนนี้ลุกได้อยู่ มันยังบ่ครบสี่ชั่วโมงแต่ว่าโตก็เริ่มอุ่นๆขึ้นแล้ว เพชรก็บ่รู้ว่า จั่งใดเนาะแต่ว่าเพิ่นมาให้ยาฆ่าเชื้อเดะล่ะกระปุกน้อย ก็บ่ได้ถามเพิ่น แต่ว่าวังวังหนึ่งนี่ก็กินข้าวต้มได้สามสองสามคำก็เลยให้กินยายาอันธาตุเหล็กเพิ่นยาบำรุงเลือดเพิ่นแล้วก็ยาอ่า ยาลดน้ำมูกซั้นยา ลดน้ำมูกซั้น หมอให้กิน แล้วเพิ่นก็กินขนม เมื่อไหร่หนูจะได้กลับบ้านคะ ฮะ หนูจะอยู่อีกกี่วัน ฮะ
ดูว่า
เดี๋ยวก็กลับบ้านเรานะ ไม่ต้องมานอนนานหรอก ไปนอนที่บ้านเราดีกว่านะลูกเนาะ ฮ้องว่าซั่นหมอให้ใส่น้ำเกลือหมอแทงน้ำเกลือเด็กน้อยเนาะแม่จ๋าช่วยหนูด้วยแม่จ๋า <laughs> มันบอกว่าเพิ่นบอกว่าอันอันคุณหมอน้องยอมแล้วจ้าน้องยอมแล้วอย่าเฮ็ดน้องจ้าน้องยอมไปน้องยอมแพ้แล้ว
เอาก็บอกว่าหนูบอกว่าค่ะยอมบีบแล้ว
ว่าหยังก่อ
หนูก็บอกว่าห้ามยอมบีบแล้ว
เออหนูยอมแล้วติคุณหมอก็ยังเฮ็ดอยู่ติ
บีบ
อ๋อหนูยอมแล้วอย่าบีบหนูว่าสิบ่บ่
คุณหมอ บิดบิดหี
อุ้ย <laughs> เว้าดีๆหนูยอมแล้วคุณหมอก็แทงน้ำเกลือหนูบ่หนูเจ็บบ่
บ้า
อ่าหนูหนูหนูก็คือเอิ้นหาคุณแม่ซั่น
หนูห้องให้พ่อกับแม่
เออฮ้องไห้เรียกพ่อกับแม่บ่เบิ่งทรงคือตันดังนี่แหมพี่น้องคือบ่ใส่ล่ะมือทางนี้คือบ่คือบ่ใส่
ไม่บีกับอีปามาหา
ฮะ
ไม่บีกับอีปามาหา
เออแม่บีกับอีป้านวลมาหาบ่ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
แม่บีซื้อหยังมาให้
รอบ
ฮะ
นุ่ม
ซื้อนม
แล้วแม่บีก็ซื้อเป๊ปซี่น้ำแดง
เออแม่บีซื้อน้ำแดงให้อีป้าอีหล่าฟ้าวเซาเด้อได้ออกไปเด้อ
แม่ทำทำไมทำไมแม่บีจะกินน้ำแดงของลิป้าหมดน่ะ
เออแม่บีก็กินของอีป้าหมดแล้วแม่บีหิวอีหล่าฟ้าวเซาเด้อลูกเด้อได้ออกไปหาเอื้อยเด้อออกไปหาอีลุง
บ้าบ้าบ่ชอบบ่ชอบ
อืมเดี๋ยวพอเพิ่นเลิกงานพอเพิ่นจั่งสิเข้ามาตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วพี่น้องเบิ่งอยู่ในนี่มันคือมืดซื่อๆเดะอันเพชรบ่ได้เปิดไฟเพชรว่ามันร้อนเพชรเลย
มันคือเงียบแท้
มันเงียบด้วยบ่มีคนเดี๋ยวพ่อจ๋าก็มาแต่หน่อยเราก็สิไปอาบน้ำเลิกงานอาบน้ำอาบท่าแล้วพุ่นละเราก็จั่งสิได้มาอันเพชรก็เฝ้าเนเน่อยู่นี่แหละมื้อเช้าเพชรบ่ได้ถ่ายเบิ่งมันชุลมุนมันมันมันเพชรมาคนเดียวเนาะพี่น้องจักสิแล่นไปเอายาจักสิแล่นอันอันหมอเอิ้นจักสิแล่นมาอั่นเปลี่ยนผ้าลูกจักสิแล่นพาลูกไปเจาะน้ำเกลือเพชรก็เลยคิดหยังบ่ออกแหมพี่น้องเว้าซื่อๆซะสมองตื้อทุกเที่ยมาก็ตาหน่อยแม่นบ่ล่ะตาหน่อยก็ยังแล่นส่วนอันแล่นไปเอายาแล่นไปเอานั่นเอานี่ให้มื้อนี้มื้อนี้มาผู้เดียวก็เลยเทิงพาอันลูกไปแหย่รูดังแหย่หยังลุ้นอยู่เดะลุ้นหยังว่าติลุ้นไข้หวัดใหญ่กับลุ้นโควิดเพราะว่าแต่ถ้าถามว่าโควิดเนเน่บ่เป็นดอกเพราะว่าเนเน่บ่ได้ไปไสเนเน่อยู่แต่บ้านแต่ถ้าถามว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยอันนี้เนี่ยลุ้นอยู่เพราะว่าเพิ่นรอผลตรวจชั่วโมงหนึ่งรอผลตรวจชั่วโมงหนึ่งเนาะเพชรก็นั่งท่าอยู่หั้นล่ะเนเน่ก็คิงร้อนขึ้นเรื่อยๆคิงร้อนขึ้นเรื่อยๆหมอก็เที่ยวมาวัดเพิ่นก็เอายามาให้กินแหมเอายาให้กินแล้วก็ยังบ่ลดเด้พี่น้องบัดนี้เพิ่นเลยเอ่อส่งส่งเข้ามาในอั่น ตึกนอน ส่งเข้ามาในตึกนอนเพิ่นก็เอาเอามาวัดอีกก็ไข้ยังไข้อยู่เพิ่นก็เลยเอายามาให้กินอีก นี่ล่ะ เท่าปานนี้ละยังบ่ทันได้นี่อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายสอง ตั้งแต่บ่ายสองจนตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงสิบนาทีแล้วยังบ่ยังบ่มีไข้ ก็ถ้าเบิ่งเพราะว่ามันยังบ่ครบสี่ชั่วโมงเนาะ
พ่อหมอหันหน้าลงหลังอีกแก้ว
คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลอีกแล้ว
เออเอ้ยไปแล้วก็
นอนหลับบ่ล่ะ
น่ารักเหรอคะ
นอนหลับบ่นอนโรงพยาบาลน่ะ
ขอรับดูทีวี
ดูทีวี
อีหลามาหักไปเลยอีหลา อีหลาว่า แม่บ่ให้หนูเบิ่งโทรศัพท์
อืมแม่บ่ให้เบิ่งแล้ว มันเบิ่งบ่ได้
ไม่ใช่หอน
อืม เบิ่งหลายก็บ่ดี
เอ้ย
เบิ่งมันต้องเบิ่งเป็นเวลา
โอ๊ยหักเลย
เก็บทรายค่ะ ไหนยกแขนให้ป้าๆน้าๆดูซิหมอใส่อะไรให้ อ้าวบ่กล้ายกพี่น้องย้านเจ็บ ขอกำลังใจจากป้าๆน้าๆหน่อย เป็นกำลังใจให้เนเน่หน่อยนะคะ สู้ไหม ไหนสู้ทำไง จะได้กลับบ้านแล้วค่ะเอา love เออ love ป้าๆน้าๆ เนเน่สิได้กลับบ้านแล้ว หัวตะเขามาสิได้กลับบ้านแล้วอย่างหน่อยๆเนเน่บ่ต่ำบ่ต่ำสองสามมื้อ แต่ถ้าเบิ่ง ถ้าบ่มีไข้ก็อาจสิได้ออกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้าวข้าวบ่กินนมบ่กิน ว่าบ่กินก็สิว่าบาปกินอยู่ดอกข้าวต้มสามคำ ข้าวต้มที่หมออั่นที่เพิ่นให้ล่ะ กินอยู่สามคำ อยู่จั่งซี้ล่ะทำไมไม่มีเพื่อนเลยแม่ซั้น ห้องพิเศษมันสิมีเพื่อนหรือซั้น
ทำไมเพื่อนไปนอนข้างบนน่ะ
เออเพื่อนก็ไปนอนข้างบนนอนห้องใครห้องมัน
ทำไมหนูได้นอนข้างล่างอ่ะ
เออก็ห้องข้างล่างมันว่าง เพื่อนก็ไปนอนข้างบนไปไปแล้วนะ
หนูอยากไปนอนข้างบน
โอเคเดี๋ยวแม่บอกคุณหมอให้บ๊ายบาย
ไม่หักเลย
ฝากอะไรคะ
หากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบายก่อน
บาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาอัปเดตอาการเนเน่ให้ฟังเรื่อยๆเด้อค่ะ
กด เจอกันคลิปหน้าจ้า
อืมเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย